ล่าสุดครับคุณผู้ชมสถานการณ์ตามแนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่ 4 กันยายน ก็ต้องบอกเลยว่าเขมรนั้นเปิดฉากพื้นที่บ้านหนองจานครับกองทัพของฮุนเซนนั้นก็มีการระดมชาวบ้านกว่า 300 ชีวิตกดดันทหารไทยเราครับและก็มีช่วงจังหวะหนึ่งที่ถึงกับผลักทหารไทยเราเนี่ยล้มหงายท้องกันเลยส่วนในพื้นที่กองทัพภาคที่2ครับก็มีการตรวจพบฝั่งของเขมรนั้นลอบดักซุ่มที่ฐานที่มั่นบริเวณแนวชายแดนแต่ไม่ได้มีการเข้ามาแต่อย่างใดเนื่องจากเราเนี่ยขึ้นลำเอาไว้ก่อนและอีกหนึ่งเรื่องราวที่ต้องพูดถึงกันครับก็คือเป็นประเด็นที่เขมรนั้นอยากขอให้ไทยช่วยอีกเรื่องหนึ่งและก็ย้ำหนักย้ำชัดมากว่าไทยต้องช่วยเหลือเขมรตามเดิมโอ้โหงานนี้หน้าด้านไม่พอครับยังมีข่มขู่ไทยเราอีกโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานเนี่ยเขมรตอบกลับมาแล้วตอบโต้มาแล้วว่ายังไงก็ไม่รื้อถอนยังไงก็ไม่ออกโดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมกับสถานการณ์ล่าสุดบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานที่ทหารเขมรเนี่ยนำชาวบ้านพร้อมด้วยท่อนไม้และก็เหล็กครบมือเลยครับเพื่อมากดดันขับไล่เจ้าหน้าที่ทหารไทยเราที่ประจำการอยู่บนดินแดนของไทยเราณบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนี่เองแล้วเหตุการณ์นี้เนี่ยมันมีขึ้นหลังจากที่ฝั่งไทยเราครับออกคำสั่งให้อพยพชาวเขมร170 ครัวเรือนที่ลุกล้ำดินแดนไทยเราเนี่ยออกไปโดยทันทีมันก็เลยกลายเป็นเหตุผลที่ว่ากองทัพของฮุนเซนครับได้มีการเกณฑ์ชาวบ้านกัมพูชาเนี่ยมากดดันและทำร้ายทหารไทยเราผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับมีการผลักอกมีการใช้ไม้มีการใช้อาวุธแต่ว่าด่านกัมพูชานั้นไม่ได้มีการห้ามปรามแต่อย่างใดนี่เป็นรายงานล่าสุดเลยนะครับแล้วรายงานของฝั่งเขมรเนี่ยเขาก็ได้มีการบอกมาว่ามีชาวบ้านเนี่ยประมาณ300คนครับเผชิญหน้ากับทหารไทยประมาณ30นายแล้วทั้งสองฝ่ายเนี่ยกำลังมีการผลักดันและก็ปะทะกันอยู่โดยที่มีชาวบ้านจากจังหวัดบันทายมีชัยออกมาร่วมกันทุกสารทิศเลยซึ่งฝั่งทหารของเขมรเนี่ยมีประมาณ30นายเหมือนกันนะครับมีการยืนขวางป้องกันไม่ให้ประชาชนเดือดร้อนและก็พยายามที่จะควบคุมสถานการณ์ที่หมู่บ้านโชคชัยแล้วทำให้ฝ่ายไทยเราเนี่ยถอยร่นไปประมาณ50เมตรอันนี้เป็นข้อมูลจากฝั่งของเขมรเองนะครับแต่ข้อมูลที่ผมได้รับมารายงานมาตอนนี้เนี่ยก็เป็นเกี่ยวกับชาวเขมรขึ้นมาจำนวนมากนะครับเพื่อผลักดันด่านไทยเราในพื้นที่ที่มันเป็นเหมือนช่องของไทยเรากำลังจะวางรั้วลวดหนามโดยก็อย่างที่บอกไปครับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยเพราะฝั่งไทยเรามีคำสั่งเด็ดขาดและก็ติดป้ายให้ชาวกัมพูชานั้นรื้อถอนย้ายออกจากพื้นที่บ้านหนองจานทันทีนะครับหากฝ่าฝืนเนี่ยก็จะเอาผิดตามพรบคนเข้าเมืองและก็ป่าไม้ซึ่งก็มีทั้งโทษปรับและก็โทษจำคุกกันเลยเป็นการติดป้ายที่มี3ภาษาครับประกอบไปด้วยไทยกัมพูชาอังกฤษพร้อมกับแผนที่ระบุว่าดินแดนนี้เนี่ยมันเป็นของไทยเราแบบ 100% ชัดเจนมากๆและก็ประกาศให้ชาวกัมพูชานั้นที่บุกรุกถือครองที่ดินและก็อยู่อาศัยทำกินในราชอาณาจักรไทยเนี่ยเป็นการกระทำความผิดตามแผนที่แนบท้ายกรอบสีฟ้าและก็ให้รื้อถอนออกจากที่ดินโดยทันทีพอเราประกาศแบบนี้ไปครับมันก็เป็นเครื่องชี้ชัดเลยว่า เราเอาจริงเราจะขับไล่เขมรออกไปให้ได้แต่วันล่าสุดครับในเช้าของวันนี้เองฝ่ายบริหารของจังหวัดบันเตยเมียนเจยหรือว่าบันทายมีชัยเนี่ยก็ได้ส่งหนังสือถึงผู้ว่าจังหวัดสระแก้วมีการข่มขู่ให้ฝ่ายไทยเรานั้นเพิกถอนการกระทำทั้งหมดที่จะส่งผลต่อชาวบ้านในพื้นที่แล้วก็มีการอ้างว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นจังหวัดของเขมรอันนี้เป็นสิ่งที่ผู้ว่าของเขมรครับออกมาตอบโต้ฝ่ายไทยเราแล้วก็มีการปฏิเสธการรื้อถอนบ้านเรือนของประชาชนกัมพูชาพร้อมกับย้ำว่าต้องรักษาความมั่นคงและก็เสถียรภาพตามแนวชายแดนและก็ขอมอบหมายให้คณะกรรมการชายแดนทั่วไปอย่าง GBC เป็นผู้รับผิดชอบดำเนินการเรื่องปัญหาแนวเขตแดนนี้ต่อไปโอ้โหนี่เป็นสิ่งที่เขมรตอบโต้เรานะเพราะกองทัพภาคที่1นั้นออกมาเอาจริงเอาจังแล้วครับว่าไทยจะไม่เป็นพี่ใหญ่ใจดีอีกต่อไปพร้อมปิดตายชายแดนเขมรถาวรและก็ยังเดินหน้าปฏิบัติทวงคืนบ้านหนองจานพร้อมกับเตือนคนไทยเหมือนกันว่าอย่าไปทำงานบ่อนชายแดนเพราะตอนนี้กำลังจะเจ๊ง คำนี้มันกินใจฮุนเซนจริงๆครับกับคำว่ากำลังจะเจ๊งเนี่ยซึ่งทางกองทัพภาคที่1เนี่ยก็มีการบอกว่าแนวหน้าที่เราใช้ประจำการนั้นก็เป็นหน่วยที่มีศักยภาพสูงนะครับทำให้สามารถผลักดันฝ่ายตรงข้ามให้ถอยร่นออกไปได้จากนั้นจึงเข้าทำลายที่ตั้งและก็วางรั้วลวดหนามในพื้นที่และก็ใช้มาตรการปิดด่านชายแดนจังหวัดสระแก้วอย่างถาวรทุกช่องทางโดยมีการขึงรั้วลวดหนามตลอดแนว 165 กิโลเมตรซึ่งมาตรการนี้ก็เริ่มเห็นผลเพราะว่าฝั่งกัมพูชาเนี่ยเริ่มขาดแคลนสิ่งของอุปโภคบริโภคแล้วก็ยังฝากเตือนคนไทยที่คิดจะไปทำงานที่บ่อนกัมพูชานะครับให้ล้มเลิกความคิดเนื่องจากบ่อนเหล่านั้นกำลังจะเจ๊งเพราะมาตรการกดดันของฝ่ายไทยเราและก็ยืนยันว่าเราจะไม่ยอมให้กัมพูชานั้นเข้ามาลุกล้ำอธิปไตยอีกและก็จะไม่เป็นพี่ใหญ่ใจดีเหมือนที่ผ่านมาซึ่งก็พร้อมจะยกระดับมาตรการจากเบาไปหาหนักโดยทันทีนี่นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกองทัพภาคที่1สถานการณ์ล่าสุดก็ยังไม่สู้ดีเท่าไหร่เพราะทหารเขมรนั้นมีการนำมวลชนนำประชาชนชาวเขมรเองมากดดันไทยเราพร้อมกับท่อนไม้เหล็กอาวุธครบมือซึ่งเราก็ไม่ได้มีการทำร้ายแต่อย่างใดนะครับเพียงแค่มีการป้องกันมีการดันกันแต่เขมรดันแรงถึงขั้นผลักทหารไทยเราเนี่ยล้มกันเลยเอาล่ะมาต่อกับพื้นที่กองทัพภาคที่2 4จังหวัดภาคอีสานกันบ้างนะครับล่าสุดเนี่ยเมื่อคืนนี้มันก็มีรายงานออกมาเช่นเดียวกันกับทางฝากฝั่งเขมรที่เริ่มที่จะยั่วยุเริ่มที่จะบุกรุกฐานที่มั่นไทยเราครับไม่รู้ว่ามีจุดประสงค์อะไรกับช่วงกลางดึกที่ผ่านมาเพราะฐานไทยเรานั้นใช้ night vision ครับซึ่งเป็นกล้องจับความร้อนซุ่มดูทหารของเขมรขณะที่ตอนนั้นเขมรเองก็ได้ใช้ไฟฉายเนี่ยคาดหัวส่องดูทหารไทยเราด้วยโดยที่เขมรส่องดูเราแต่หาเราไม่เจอครับเพราะฝ่ายเรานั้นหลบอยู่ในที่มืดแต่ว่างานนี้เราเห็นเขมรแล้วทหารแนวหน้าไทยเราก็ซุ่มตรวจการอยู่นะครับถ้าหากเดินเข้ามาถึงรั้วลวดหนามหรือว่าคิดจะมาวางทุ่นเนี่ยอาจจะเป็นปุ๋ยได้เลยเพราะฝ่ายเราเองก็ขึ้นลำพร้อมสอยแล้วก็ยังดีหน่อยนะครับที่เขมรยังไม่กล้าเดินมาเพียงแค่มาด้อมๆมองๆก็อาจจะรู้แหละว่าไทยเราซุ่มดูอยู่ก็เลยไม่มาซึ่งผมคิดว่าอาจจะมาวางทุ่นหรือว่า ทำอะไรสักอย่างหนึ่งกับบริเวณพื้นที่ใกล้รั้วลวดหนามของไทยเราแล้วงานนี้ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้นนะครับปล่อยแบบนี้ต่อไปเขมรคงจะไม่จบง่ายๆทั้งบริเวณพื้นที่กองทัพภาค1และก็พื้นที่กองทัพภาคที่2แล้วก็ยังมีรายงานออกมาล่าสุดอีกนะครับว่าชาวเขมรที่อยู่จังหวัดอุดรมีชัยก็เริ่มทยอยอพยพออกจากบ้านเรือนไปยังค่ายผู้ลี้ภัยกลางสายฝนแล้วนี่ก็เป็นรายงานล่าสุดที่ผมนำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันเกี่ยวกับบริเวณพื้นที่สถานการณ์ตามแนวชายแดนต่อเนื่องกันอีกเรื่องนึงครับเรื่องนี้ต้องบอกได้เลยว่าเขมรคิดได้ยังไงจะให้ไทยเราแบกอย่างต่อเนื่องพร้อมกับข่มขู่ให้ไทยและก็ยืนยันว่าไทยต้องช่วยเหลือเขมรเหมือนเดิมโอ้โหงานนี้ถ้าหน้าไม่ด้านจริงๆทำไม่ได้นะครับโดยมีรายงานจากสำนักข่าวคาเมไทม์เป็นสื่อ fake news ของกัมพูชาเองที่มีรายงานออกมาว่าหลังจากนายกของไทยเราหลุดจากตำแหน่งไปกับคลิปเสียงสนทนากับฮุนเซนมันส่งผลให้ฝ่ายของกัมพูชาเนี่ยเกิดข้อสงสัยเกี่ยวกับข้อตกลงทั้ง7ฉบับที่เคยทำไว้กับไทยเราในช่วงของนายกแพทองธารโดยก็มีร่วมกันลงนามบันทึกความเข้าใจ MOU จำนวน7ฉบับนะครับและก็ข้อตกลงอย่างเป็นทางการอื่นๆเนี่ยที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาบอกว่าไทยนั้นพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือกัมพูชาต่อแล้วก็มีคำถามออกมาว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้แล้วไทยจะให้ความช่วยเหลือกับกัมพูชาต่อไปหรือไม่แม่คิดได้ยังไงนะครับโดยข้อตกลงดังกล่าวนั้นมุ่งไปที่การเสริมสร้างความร่วมมือทวิภาคีในหลายภาคส่วนรวมถึงด้านแรงงานด้านการจ้างงานการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานการปกป้องสิ่งแวดล้อมและก็การค้าข้ามพรมแดนรวมไปถึงการบริหารจัดการบำรุงรักษาและก็ใช้งานสะพานมิตรภาพกัมพูชาหรือในชื่อสะพานเนี่ยบ้านหนองเอียนซึ่งเป็นจุดตรวจการค้าที่สำคัญระหว่างประเทศอันนี้เป็นสิ่งที่เราได้ทำ MOU กับเขมรก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ยังมีอีกก็คือการก่อสร้างสะพานข้ามพรมแดนแห่งใหม่ที่พรมถึงบ้านผักกาดซึ่งเป็นโครงการที่ออกแบบมาเพื่ออำนวยความสะดวกทางการค้าและก็เพิ่มประสิทธิภาพด้านโลจิสติกส์และก็ความร่วมมือปรับปรุงทางหลวงหมายเลข57แต่ว่าล่าสุดครับเขมรบอกว่าขณะนี้เนี่ยโครงการต่างๆถูกระงับไว้เนื่องจากความขัดแย้งทางพรมแดนระหว่างไทยกัมพูชาซึ่งขณะนี้ก็ยังคงดำเนินการอยู่และหลังจากการปลดนายกของไทยทำให้เกิดความกังวลขึ้นมาว่าข้อตกลงต่างๆอาจจะล่าช้าหรือว่าหยุดชะงักไปเลยซึ่งมันจะส่งผลกระทบทางการค้าการลงทุนและก็โครงการข้ามพรมแดนและที่มันพีคที่สุดครับก็คือนักวิเคราะห์ชื่อดังของกัมพูชาเนี่ยก็ได้ออกมาสัมภาษณ์เหมือนกันว่าการที่นายกไทยเราถูกปลดออกจากตำแหน่งแบบนี้แต่ว่าบันทึกความเข้าใจและก็ข้อตกลงทั้ง7ฉบับเนี่ยจะยังคงมีผลบังคับใช้ต่อไปเนื่องจากจัดทำขึ้นระหว่างกัมพูชาและก็ไทยไม่ได้ทำกันระหว่างบุคคลและก็คาดว่านายกคนใหม่ของไทยเนี่ยจะดำเนินการต่อไปและปฏิบัติตามข้อตกลงดังกล่าวเหมือนเดิมพร้อมกับมีย้ำในคอมเมนต์ก่อนลบทิ้งนะครับว่าไทยต้องช่วยเหลือตามเดิมโอ้โหนี่เขมรไม่ไหวจริงๆนะครับแบบนี้คือเอาล่ะถ้าเกิดยอมเราตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าฮุนเซนกะเจ้าชาตินิยมกะเจ้าคะแนนเสียงของตัวเองสุดท้ายมันพลาดไปหมดเลยนะครับไทยเรายกเลิกต่างๆนานาและก็ทวงคืนดินแดนที่เราเคยให้เขมรเนี่ยอยู่กับความใจดีของเราซึ่งตอนนี้มันก็กลายเป็นว่า ฮุนเซนโจรตรอกนะครับไปไหนก็ไม่รอดแล้วชาวบ้านเนี่ยลุกฮือกันเลยว่าเฮ้ยตอนนี้ที่คุณเปิดการปะทะกับไทยเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลยโดยผมเองก็คิดว่าสถานการณ์ยังคงจะไม่คลี่คลายง่ายๆนะครับเพราะเขมรตอนนี้เราก็เห็นกันชัดเจนว่าเริ่มที่จะวางแผนเดินเกมใหม่ก็คือให้ชาวบ้านเนี่ยมาปะทะกับฐานไทยเราพอฐานไทยเรามีการตอบโต้มีการสวนไปนิดนึงเนี่ยก็จะเอาเรื่องนั้นมาเล่นในการโจมตีเราอีกครั้งหนึ่งได้เพราะอย่างที่รู้กันตอนนี้จีนอาจจะห้ามปรามว่าเฮ้ยเขมรเองอย่าไปตอบโต้เองอย่าไปปะทะกับไทยอีกก็เลยมีการยกเลิกแถลงการแนวชายแดนไปแล้วก็จีนให้เงินไป90ล้านบาทนะครับและก็เหมือนจะเป็นการกดดันจาก UN ด้วยก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลที่ฮุนเซนนั้นอาจจะมาใส่ร้ายไทยเราและก็สร้างความชอบธรรมให้กับตัวเองเพื่อที่จะยึดฐานที่มั่นตามระเบียบเดิมที่เขาเคยยึดได้ก่อนหน้านี้แต่ว่าฐานไทยเราผลักตกภูไปหมดเลยก็ยังไงรออัปเดตติดตามกันอย่างต่อเนื่องได้นะครับตอนนี้สถานการณ์แนวชายแดนอย่างที่ผมบอกแหละมันยังคงระอุโดยเฉพาะพื้นที่บ้านหนองจานเนี่ยคงจะไม่จบง่ายๆถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวยังไงเราติดตามอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องส่วนในคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์แนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
ចូលមកមែហ៎នេះមិញទៅវិញ tôi mà nhỏ sách mày
เคยอยู่แต่บ้านแล้วไม่เคยมาเลยนี่เพิ่งมาวันนี้แหละวันแรก มีเรื่องมันไม่รู้กี่ครั้งแล้วไม่เคยมาเพิ่งมาวันนี้แหละอดทนไม่ได้
សូម ប្រជាពលរដ្ឋ បងប្អូននៅណានេះជួយគ្នា បងប្អូន
มา ตลอดเวลาเลย
ហើយណាយកនេះអាហារ3ពេលទេស៊ីបាយដូចគេរស់ដូចតែគ្នាមិនក៏ចង់បំពេញលើទឹកដីកម្ពុជាពេកអូយឡាបាំង
เฮ้ย
កុំណា
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
អត់ថយទេ។